กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ปกติสงกรานต์ผมจะเฮ็ดผ้าป่ากลับบ้านซุปี ปีนี้บ่ได้กลับบ้าน แล้วมันสิพอมีวิธีใดตอบแทนบุญคุณบ้านเกิดได้ครับ
วิธีในการตอบแทนพระคุณบ้านเกิดเมืองนอนของตนนั้นทำกันได้หลายวิธี หนึ่ง ต้องฝึกหัดพัฒนาตนจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวอย่างมั่นคง ให้สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่าตนเป็นที่พึ่งของตน สอง จากนั้นจงให้บ้านเกิดเมืองนอนของตนได้พึ่ง สาม จงรักษาชื่อเสียงของตนให้ดี เพราะว่าเมื่อชื่อเสียงของตนเสื่อมเสีย ก็จะพลอยทำให้บ้านเกิดเมืองนอนของตนนั้นพลอยได้รับความเสียหายตามไปด้วย และสี่ หากเห็นใครก็ตามมาทำอะไรต่อบ้านเกิดเมืองนอนของตน อย่าอยู่เฉยๆ ต้องลุกขึ้นมาปกป้องคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ บ้านเกิดเมืองนอนของตน คือจุดเริ่มต้นของเราทุกคน ดังนั้นเกิดเป็นคนจึงไม่ควรลืมตน และไม่ควรลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตน
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ครับ